สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกๆท่านเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าสาวหม่องสิพาพี่น้องยามมองจ้าสิหมานบ่หมานก็เป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้องไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อจ้ากะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำแน่เด้อสำหรับช่องน้อยๆนี้เนาะพี่น้องกะฝากเป็นกำลังใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกๆท่านนำแน่เด้อสาวหม่องกะถ่ายเป็นแบบวิถีชีวิตบ้านๆของสาวหม่องนี้ละจ้า สาวหม่องกะถ่ายได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง กะผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกๆท่านไว้นำณที่นี้นำเด้อ พุ้นนะพี่น้องน้ำท่วมถนนทางมานา อยู่ด้านหน้ากระท่อมสาวหม่องเลยใส่มองกินจอๆจ้ะมื้อนี้ หลังจากฝนตกไปแฮงแฮงพี่น้องฝนก็นำลงมาปันฟ้าขาดพี่น้องตกทุกมื้อเลยจ้ะ บ่หยุดบ่หย่อนน้ำก็ท่วมบ่เซา พาพี่น้องไปลุ้นกันเลยจ้า ปลาเข็งติดโดนไหลมันเน่า ติดแต่ปลาเข็งพี่น้อง ปลาขาวก็มีอยู่จ้าแต่ว่าบ่ค่อยติดปานใด ปลาขาวนี่ก็ยามมื้อคืน ติดปูหลายหลาย ปูติดมอง เออปูหนีบมือแล้วนะ อีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่อีปู ก็ติดบ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้องนี่ใส่มองไปทางนี้ ปลากระเดิด ติดบ่เนาะแถวเนี่ยเนาะ มายามมองตอนบ่ายพี่น้อง บ่ายสอง น้ำมันแห้งแล้วแถวเนี่ย น้ำไหลผ่านถนนทางมานา ปลาเข็งปลาเก็บเจ็บเด้นะ เงียงมันน่ะ น้ำมันพัดมองแห้งหลายพี่น้องบัดนี้ปลามันบ่ค่อยนั่นบ่ค่อยติด อันนี้ก็ปลาเข็งตัวหนึ่งบ่แม่นตายแล้วติเนี่ยตายแล้ว สุดแล้วพี่น้อง ทางมานาอั่นขาดออกครึ่งหนึ่งแล้วเด้อสาวหม่องสิพาไปเบิ่ง น้ำแห้งหลายพี่น้องมันเซาะ ทางเข้าหน้าปากกระท่อม นี่จ้ะดินมันดินมันถล่มลงนี่ นี่ แหว่งไปครึ่งหนึ่งเลยจ้ะนี่ ปกติขี้ดินอยู่เถียงพี่เด้อพี่น้องพี่อันนี้มันมัน แหว่งไปเลย จะได้ซ่อมทางใหม่แล้วพี่น้อง น้ำก็ไหลลงแห้งแห้งเป็นตาย้านเนี่ยจ้ะ นี่ นี่พี่น้องไปยามมองว่างหัน ปลามันเซาแลนแล้วเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ปลาก็บ่ค่อยแลน นี่ได้ปลาอันนิดน้อยแล้วก็อัน ปลาเข็ง ปลากระเดิดพี่น้องนี่ ได้ส่ำนี้แล้วจ้าแล้วก็ได้ปูสองโตพี่น้อง ซุมื้อนี้แลนหลายดูเด้ปลาตะเพียนปลาขาวแลนบัดนี้มันเซาแลนแล้วจ้า มันมีช่วงปลาลงปลาขึ้นพี่น้องอันนี้ก็เป็นลมหนาวๆเด้อมื้อเช้าเนี่ย เป็นลมหนาวๆว้อยๆมา ลมวีวี นี่ ปลานิลน้อยแต่สมองสิปล่อยสร้าง นี่ตัวน้อยๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวใส่กระคุไว้ก่อนเนาะค่อยไปปล่อยสร้างเนาะ เพราะว่าปลานิลมันทนอยู่ดอกพี่น้องนี่ มีน้ำอยู่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องสาวหม่องถ่าย วิถีชีวิตของสาวหม่องให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้าวิถีบ้านทงบ้านทาบ้านนาเมื่อวานนี้สาวหม่องไปเก็บเห็ดน้ำท่วมถนนโอ้ยพี่น้องเป็นตาย้านท่วมข้าวท่วมหยังเพิ่นเบิดเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้เพิ่น ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องก็เห็นใจเพิ่นอยู่ดอกจ้าบ่ว่าแต่น้ำท่วมหม้องใดพี่น้องทั่วประเทศไทยนั่นล่ะจ้าส่งน้ำใจให้เพิ่นเนาะจ้า คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า